เนาะเออ ตอนนี้หน้าเราเอาจริงมากอะ
เอาจริง
อะไร
ยังยิงยาวมากระเป๋ายิงฉุบกูบอกแล้วกูรู้
อยากปากกระเป๋าอย่างนี้
โอ
เฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
้ โหกูมีบุญแล้วกูมีบุญอีกแล้ว
เอาหน่อย
โอ้โห โคตรขาวเลยอ่ะ
เห็นปะ
ไอ้นี่ใส่เหี้ยอะไรเยอะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าแล้วทำไมคิดเกมนี้สามสี่กูต้องเป่าอีกห้าตัว มาแล้ว
อ่า
ถึงเยอะเพื่อโชว์ฝีมือยังยิงยาวว่ากระเป๋ายิงชุบกูบอกแล้ว มึงถอดมาให้หมดมึงถอดมาอย่างขาวอ่ะ
อื
โอ้โห
ม ใกล้แล้วใกล้แล้วแฟนที่รัก
มามาสิ
ใกล้แล้วที่รัก
ชุบ
เฮ้ย
ชุบมา
เฮ้ย
ดวงกูดีดวงกูดีดวงกูดี
วันนี้เออวันนี้ทำไมเอ้ย เออดวงดีมากเลยอ่ะ
มา ดวงเปิดลูก
เออ
ดวงจะได้เปิดลูก อีกสองตัวนั้น เอฟ ซี ยังยิงยาวปากกระเป้ายิงชุบไอสัตว์เอ้ย
ช็อตเอ้ยโอ้โห
ข้างล่างเลยยังยิงยาวปากกระเป้ายิงชุบ
พัง
ตัดแต่ถ้าไม่ถอดไม่เป็นไรก็ปิดกองเลย
ก็เรียกอี
อีเกสเลย
โอ้โหหนักแน่นมากเมื่อกี้
เน้นหยาบทางหนัง
โอเค เอ้ยเอาทางไหนมาเล่น YouTube สักหน่อย
ได้ครับอุ้ย
ที่รักที่รักจะไม่เมตตาเขาเลยเหรอเขาเหลือตัวเดียวแล้วนะ
ขาวโบ๊ะ โอ้โห
ไม่ได้เตรียมใจว่าจะแพ้ด้วยอ่ะ
อีกนิดเดียว กูบอกแล้วกูได้แน่นอนนี่กูเห็นของเก้นไก่เจ้าแน่นอนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวที่รัก
พูดเยอะค่ะ เราพูดเยอะค่ะเราอะแต่ถ้าที่รักจะให้เขาถอดอันนี้คือมันเกินไปที่รักก็ต้องเก็บไว้ดูคน